ดูลมพัดชำดอกคำใต้กลิ่นหอมละมุนโชยกลิ่นละไม โอ้ละนอเจ้าดอกคำใต้ เจ้าหวานดอกไว้ เรือนคอยเตือนแทนใจฟ้า หอมชวนหวนชื่น ค่ำคืนครั้งหนึ่ง สิ้นใจจะสุดรำคาญ โอ้ละนอเธออยู่เคียงฉัน เกี่ยวก้อยคล้อยตามกัน สวรรค์ให้บัญชา
น้ำระริน เปรียบดังนกน้อยบินเหินลอยไปสู่เวหา
ความรักก็คือบุปผา ผลิดอกที่ฟ้าแล้วมาวางที่ใจ
สองเราสองหนุ่ม ก็คงแค่เดียวนิดเดียวก็สุขเกินไกล
โอ้ละนอเจ้าดอกคำใต้ อย่าบอกนะใครใครว่ารักเราได้สู่สวรรค์
ลม น้ำระริน เปรียบดังนกน้อยบินเหินลอยไปสู่เวหา ความรักก็คือบุปผา ผลิดอกที่ฟ้าแล้วมาวางที่ใจ
สองเราสอง
ก็คงแค่เดียวนิดเดียวก็สุขเกินไกล โอ้ละนอ
เจ้าดอกคำใต้
อย่
บอกกับใครๆว่ารักเราได้ สู่สวรรค์
ทางมีมากมายอยู่หลายทาง หากจะเดินหลงทางใช่ตาย ย้อนโอกาสยังไม่สาย ใช่เรื่องน่าอายนะเธอ หากจะบินสู่ท้องฟ้ากว้างไกล ฉันมั่นใจว่าเธอคือผู้กล้า พร้อมจะอยู่และร่วมฟันฝ่า พะเยา to be number one. I wish you get to be number one. I wish you get to be number one. Let's join me, your family. พะเยา to be number one. ใจมีมากมายหลายล้านดวง แต่มีใจหนึ่งดวงมอบให้เธอ รอเธออยู่ รอเธอมา ทุกวันเวลานะเธอ หากจะบินสู่ท้องฟ้ากว้างไกล ฉันมั่นใจว่าเธอคือผู้กล้า พร้อมจะอยู่และร่วมฟันฝ่า พะเยา to be number one. I wish you get to be number one. I wish you get to be number one. Let's join me, your family. พะเยา to be number one. I wish you get to be number one. I wish you get to be number one. Let's join me, your family. พะเยา to be number one. Let's join me, your family. พะเยา to be number one.
ครับสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณนะครับ ดร.สุภาพรอุดมรัตน์ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยาที่ให้การสนับสนุนกับวงออเคสตราได้กลับมาอีกครั้งนะครับ และต้องขอขอบคุณโรงเรียนดนตรีรักเปียโนนะครับที่ช่วยฝึกซ้อมให้กับนักศึกษาพยาบาลศาสตร์นะครับและสิ่งที่สำคัญ